สวายจะได้เป็นลูก ตั้งเตะครับ ฟรีคิกขึ้นไปครับ ปั่นโดยสารหมายเลข5ครับ สุพนัท สุพนัทปั่นโค้งๆไป
เจ้าพล
เกือบครับ
มองว่าไม่เป็นไรออกข้างไปไม่รับหรอก
ผมก็ตั้งใจปั่นให้มันเข้านะ
ใช่
มันไม่เข้า
มันปัดสล็อตหรือเปล่า
ไม่ที่เกี่ยวเลยครับ เอ๊ะชวนไปแต่ทางนี้ยังไงนะ
ตามมากันตามมากัน
สุพนัทครับบุญส่งครับ ในโอกาสลองส่องไกลๆเลย
โอ้ย
จับบอลยาวขึ้นหลัง
ทางจอทันไม่ทันบ้านใหม่
ขวบดีไป
ใช้ความเร็วเป็นที่ตั้งเลยครับ
เคลียร์ออกไปครับ ครับ บอลไปครับกไก่ เกี่ยวมา หยอดละเอ้ยก็แหมบอลกระดอนข้ามคาน
ตอนนี้ข่าวแจ้งมาทางไลน์ว่า ลูกกระพันจากป่าต้อยนะครับ
อ๋อ
ป่าต้อยมาช่วยนะครับ
ครับ
1,000 บาท
ครับลูกแรกโอ้
บ้านใหม่นะครับ
บ้านใหม่อาชีพแล้ว
ครับผม อาชีพแล้ว
ถวายว่าไงครับ
ไม่ใช่เขาหมายว่าไง ลูก 2,000
โอ้โห
ให้เสียงลงเด่นมา
ลองเชิญบอกต่ออีกให้ลูกละ2,000เลย เกียร์ทับไปเลยครับ ถวายอภิชาติอภิชาติอภิชาติมองไกลๆมองไกลๆเนี่ยติดผู้เล่น
นนท์ครับ
อำนวยจ่ายออกไปยัดดีๆครับ
ไป
จ่ายออกไปด้านข้าง ย้อนกลับไปครับที่อภิชาติ ผ่านเส้นไปให้เพื่อนลูกนี้ทันไหมหมายเลข2หมายเลข2ควบขึ้นไปเอาบอลบอลยังอยู่ที่ถวายให้ไปที่สุพนัท สุพนัทเปิดเข้าด้านใน ถึงผู้รักษาประตูครับ
หมายเลข2ก็ไหวเร็วจริงๆครับตัวเล็กโอ้เล็บขี้หมู
ปาดยาวขึ้นมาติดที่อำนวย แต่ออกข้างอภิชาติจังหวะ2เก็บบอลมาได้ครับถวายอภิชาติ เล่นที่บอลครับกรรมการไม่ว่าอะไรบ้านใหม่ได้โต้บ้านใหม่วางไว้ที่ไม่ผ่านผู้เล่นของเซอร์ไพรส์หมายเลข18
ผ่านไปจะได้ทุ่ม
เกมล่วงเข้ามาช่วงกลาง
แล้วเจ้าพงมาพันเนี่ยจ่ายสั้นไปครับ
เกมแล้วครับ ต่างคนต่างเริ่ม แก้เกมแล้วก็เริ่ม บุกแล้วครับ มีโอกาส อำนวย โดยโยกแล้วนี้ไม่ถึงหมายเลข2ครับ เป็น บอลข บ้านใหม่ครับจะได้ทุ่ม บ้านใหม่ทุ่มขึ้นมา บ้านใหม่เคลียร์บอลไว้บ้านใหม่จะได้ทุ่มยิงแดงขึ้นมาครับ